สุดตะลึง เมื่อนักบรรพชีวินขุดพบฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาชนิดหนึ่ง ว่ากันว่ามันเป็นหนึ่งในนักล่าที่น่ากลัวที่สุดเมื่อ หกสิบ ล้านปีก่อน เพราะนี่คือ Titanoboa งูยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมา Titanoboa เป็นงูยักษ์โบราณขนาดมหึมา มีกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งและขากรรไกรที่ทรงพลัง มันสามารถบีบรัดเหยื่อให้แหลกละเอียดได้ในพริบตา อาหารของมันได้แก่ปลาขนาดใหญ่ เต่า จระเข้ และสัตว์อื่นๆที่โชคร้ายที่ขวางทางมัน มันคือราชาแห่งป่าดงดิบและสัตว์นักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร ในยุคที่ไดโนเสาร์ยังครองโลก ต่อมาในปี สองพันเก้า ที่เหมืองถ่านหินในเซเรคอน ประเทศโคลอมเบีย การค้นพบนี้เกิดขึ้นโดยบังเอิญระหว่างการสำรวจพื้นที่ ซึ่งเคยเป็นป่าฝนเขตร้อนเมื่อประมาณ หกสิบ ล้านปีก่อน หรือช่วงยุคพาลีโอซีนหลังการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ การค้นพบนี้นักวิทยาศาสตร์ถึงกับต้องตะลึงกับขนาดของมัน ซากฟอสซิลประกอบด้วยกระดูกสันหลังและซี่โครงที่มีความยาวถึง สิบสาม เมตร และอาจมีน้ำหนักมากถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ตัน เผยให้โลกได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของ Titanoboa นั่นใหญ่กว่างูอนาคอนดาถึง สี่ เท่า ลองจินตนาการดูสิว่าถ้ามันยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันจะน่ากลัวมากแค่ไหน